ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามหลวงพ่อกันหาสุขากาโมอาจารย์มากราบ ปรึกษาท่านในหลายเรื่องปกติเวลาอาจารย์มีอะไรอาจารย์ก็จะมากราบมากราบท่าน มา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาหาท่าน คิดถึง คิดถึงหลวงพ่อ คิดถึงครูบาอาจารย์ หลวงพ่อกันหาอยู่ไกลอาจารย์จะมาหายาก หลวงพระอาจารย์สมทบเนี่ยจะอาจารย์จะได้เจอบ่อยเพราะว่าท่านอยู่ใกล้ และอย่างหนึ่งเราโทรคุยกันพระอาจารย์สมทบบางทีท่านเป็นห่วงอาจารย์ท่านก็โทรมาถามเป็นยังไงบ้าง บางทีท่านก็โทรไปปรึกอาจารย์ก็โทรไปปรึกษาท่านก็จะใกล้กันแต่หลวงพ่อกันหานี่จะโทรปรึกษาไม่ได้ก็เวลามาก็ต้องมาต้องเดินทางมาเอง ท่านก็จะ ต้อนรับอาจารย์ทุกครั้งก็ต้อนรับดีเดี๋ยวอาจารย์จะให้ลูกศิษย์รอข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นไปส่วนตัวข้างบน เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นไปคนเดียว ก็จะขึ้นไปคุยกับท่านส่วนตัวด้านบนจะไปที่ กุฏิท่านด้านบนคนไปไปแค่สองไปอาจารย์ไปคนเดียวที่เหลือนั่งรอข้างล่าง แล้วเดี๋ยวพอเวลาอาจารย์คุยกับท่านเสร็จปุ๊บท่านก็จะพาอาจารย์ลงมาด้านล่างแล้วก็จะมาให้ลูกศิษย์เนี่ยกราบพร้อมกันทีเดียวแล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน มาเพื่อกราบท่านโดยเฉพาะเลย แล้วก็ฟังโอวาทธรรมสั้นๆจากท่านเล็กน้อยอย่างนี้ กราบข้างล่างท่านมองลงมาใช่ ทางนี้นั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าด้านด้านหน้าที่มีพระพุทธรูปอ่ะ หลายคนก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ อาจารย์ก็จะมามาทุกครั้ง เวลามาเราก็จะมีเรื่องส่วนตัวมารบกวนถามท่านเรื่องนั้นเรื่องนี้ปรึกษาท่าน ท่านก็จะพาขึ้นข้างบน อาจารย์ก็จะเข้าไปในกุฏิท่านเลยไปในห้อง ฝนตกแรงชุ่มฉ่ำชะอุ่ม เนี่ยวัดป่าข้อดีของมันเวลาฝนตกแล้วมันจะฉ่ำไปหมดเลยเดี๋ยวให้ดู เห็นไหม ดูต้นมงต้นไม้ใบหญ้า นี่ฝนตกอยู่นะ เดี๋ยวเราเรามีสถานปฏิบัติธรรมของเราเราก็จะเอาแบบนี้บ้างเนาะ เอาแบบความชะอุ่มเนี่ยเขากำลังกินข้าวกันอยู่ ที่วัดเขาเตรียมข้าวไว้เลี้ยง คณะเรามาก็เตรียมข้าวไว้เลี้ยง ท่านก็จะมาทุกครั้งท่านก็จะเลี้ยงข้าวบางทีก็เอาพุทราขึ้นรถไปเป็นถุง รอบที่แล้วมาก่อนหน้านี้มาให้ทุเรียนเอาทุเรียนกลับไปเป็นสิบลูกมั้ง ทุเรียนพวงมณีอ่ะสิบกว่าลูกยี่สิบกว่าลูกได้อ่ะท่านให้ไปแล้วก็พุทราแบบอีกเป็นแบบถุงใหญ่ๆอ่ะเป็นกระสอบอ่ะ สี่ห้ากระสอบอย่างเงี้ยท่านให้เอากลับไป เยอะผลมงผลไม้ มีลูกศิษย์เอามาถวายท่านก็ไม่ห่วงท่านก็กระจายแจกหมด หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่เขาจะเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ ทนต่อความหิวได้ยังไงมันชินแล้วมั้ง มันจะไปอะไรความหิวมันจะถึงขนาดทนไม่ได้ขนาดนั้นเหรอเกินไป ทำไมโยอุปถาก หลายๆวัดจึงเป็นผู้หญิงครับ มันมันไม่ผิดไงอุปถากจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้คือจำไว้นะ เราต้องยึดตามพระวินัย พระพุทธเจ้าห้ามไม่ห้ามเท่ากับไม่เป็นไรไม่ผิด แต่ทีนี้มันต้องดูตามความเหมาะสม ระยะความใกล้ความไกล ต้องพิจารณาเอาเอง ผู้หญิงอุปถากได้แต่ไม่ควรอุปถากใกล้ ไม่ควรอุปถากใกล้ชิดควรอุปถากไกลหน่อยผู้ชายอุปถากใกล้ชิดได้ แต่ผู้หญิงอุปถากใกล้ชิดผิดไหม มันไม่ได้ผิดแต่เขาติ เพราะฉะนั้นต้องดูตามความเหมาะสมเอาเองตัวผู้หญิงเองต้องรู้ตัวว่าไม่ควรอยู่ใกล้เกินไป ตัวพระเองบางทีก็ต้องมีวิจารณญาณในการไล่ผู้หญิงออกไปอย่าให้มาอยู่ใกล้เกินไป คือมันต้องดูตามความเหมาะสมอ่ะแม้ไม่ผิดพระวินัยก็ต้องพิจารณาให้ได้ว่าเขาติเตียนกันหรือเปล่า จะเมินเฉยก็ไม่ถูกต้อง มันไม่ควรเมินเฉยเพราะฉะนั้นเวลาเขาติแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องปัดออกไม่ไม่ใช่แบบว่าจะมาแบบยืนแบบ ไม่สนใจอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะ เอาความเป็นจริงจะหญิงจะชายไม่ควรอยู่ใกล้เท่านั้นนะ แต่ผู้ชายอ่ะเหมาะสมที่สุดมันดูเหมาะเหมาะกว่าไง ถ้าท่านตอบอาจารย์อาจารย์ทำตามไหมคะ ท่านไหน ท่านที่ตอบอาจารย์คือท่านไหน พระอาจารย์ก็ออกบิณฑบาตนะครับแต่ทำไมต้องมีครัวส่วนตัวไม่มีจ้ามึงไปเอามาจากไหนครัวส่วนตัว มึงก็เพ้อเจ้อเขาปั่นมึงก็เชื่อ มึงไปเอามาจากไหนครัวส่วนตัวมึงไปหาหลักฐานมาในวัดมันมีเหรอครัวส่วนตัว มึงก็ไปเรื่อยกับเขาเขาจะพูดอะไรมึงก็ไม่ได้แหกหูแหกตาดูว่ามันที่ไหนอาหารออร์แกนงออร์แกนิกนั่นมันเป็นของโยมอุปถากเขา เขาจัดหาของเขาเอง ในคลิปใครเห็นแล้วในคลิปเป็นคลิปใครล่ะ แล้วสถานที่ที่มึงเห็นมันสถานที่วัดหรือสถานที่นอกวัดไปแหกตาดูสิ มึงไม่รู้อะไรเลยเชื่อแต่คลิปแต่ไม่ดูความเป็นจริงมึงไม่ได้เห็นเองกับตามึงอย่าเชื่อ โง่และยังอวดฉลาดอีก เชื่อในสิ่งที่ไม่ได้พิจารณาหาเหวอะไรเลยนั่นมันบ้านโยมไม่ใช่บ้านหลวงพ่อ มันไม่ใช่วัดมันบ้านเขา คุณตาบอกว่าเป็นของพระอาจารย์ โอ้ย ของพระอาจารย์ในความหมายของเขาหมายความว่าตู้เย็นบ้านเขา ของในตู้เย็นนี้เขาเตรียมไว้สำหรับพระอาจารย์เท่านั้น เขามาใส่บาตรที่วัดทุกวัน กูเหนื่อยว่ะกับพวกมึงเนี่ยจริงๆมันไม่มีการพิจารณามันเชื่อเอาเลยโดยที่ไม่พิจารณาหาอะไร เขาอธิบายว่าเนี่ยคือตู้เย็นที่เขาทำอาหารไว้สำหรับพระอาจารย์ขึ้นโดยเฉพาะซึ่งมันเป็นตู้เย็นที่บ้านเขาแล้วเขาก็เอาตู้เย็นในบ้านเขาเนี่ยมาทำอาหารถวายแล้วเช้ามาเขาก็เอาของมาถวายพระอาจารย์ โอ้ย มึงดูสภาพแบบนั้นมันเรียกว่าวัดเหรอนะมันเรียกว่าบ้าน บ้านจ้าบ้านไม่ใช่วัดจ้า ไปเรื่อยเลย เขาจงใจตัดมึงก็เชื่อแต่หลังนะมึงไปตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือไม่จริง ตรวจสอบเนาะ ถ้าไม่รู้จริงอย่าพูด ไม่ใช่ไปถึงเวลามึงยังไม่รู้อะไรเลยมึงก็ตั้งข้อสังเกตกันแล้วเฮ้ยหรือจริง จริงไหม พระอาจารย์ทำไมต้องมีครัวส่วนตัวก่อนมึงจะถามว่าทำไมต้องมีครัวส่วนตัวไปที่วัด แล้วไปขอดูไอ้ครัวนี่อยู่ตรงไหน ถ้าวัดบอกไม่มีก็แสดงว่ามึงโดนข่าวปั่นเขาหลอกมึง ถ้ามึงพิมพ์คำว่าแดกไปไหมอีกทีหนึ่งแบกไปไหมอีกทีหนึ่งกูจะเป้มึงถาวรนะจ๊ะ อีพวกที่พิมพ์ซ้ำๆเดี๋ยวกูถีบออกนะ แล้วที่ว่ามีพื้นที่ห้ามเข้ามีไหมคะไม่มีอ่ะพื้นที่ห้ามเข้าก็คือห้ามฆราวาสไปยุ่งมีเฉพาะพระเข้าได้ เขาเรียกว่าเขตสงฆ์ เขตสงฆ์เนี่ยมันจะเลยไปจากบริเวณโรงย้อม โรงซักล้อมแต่ไม่ใช่ว่าฆราวาสเข้าไม่ได้ก็ถ้ามีกิจธุระก็เข้าได้เพราะมันเป็นที่ภาวนาของพระ เขาเรียกว่าเขตสงฆ์เพราะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนเข้าไม่ได้เจ้าหน้าที่วัดเนี่ยเข้าได้ บางคนก็ไปเข้าใจว่าเขตสงฆ์คนอื่นห้ามเข้า ไม่ใช่ถ้ามีกิจธุระก็เข้าได้แล้วกูถามเขตสงฆ์ห้ามเข้าแล้วถ้ากุฏิพระพังอ่ะแปลว่าช่างซ่อมก็เข้าไม่ได้เหรอ คิดนิดนึง กรรมการวัดเจ้าหน้าที่วัดอะไรเขาเดินเข้าได้หมดแต่เขากันไว้ไม่ให้คนอื่นเข้าคือคนที่นอกเหนือจากคนวัดแต่เขาไม่เข้าเขาให้เข้าเฉพาะคนวัดคนที่มีกิจการงานที่เกี่ยวข้อง เออ ไปถึงอาจารย์ไปถึงหลวงพ่อกันหาท่านชี้ท่านได้ปรึกษาจะทำตามไหมครับ ก็ทำตามมาตลอดหลวงพ่อแนะนำอะไรกูทำตามตลอดไม่มีอะไรที่ไม่ทำตาม อะไรที่ทำตามไม่ได้กูจะบอกท่านตรงๆเลยว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็จะให้ท่านหาทางแก้ให้ แล้วท่านก็จะแนะนำให้ว่าอย่างนี้อย่างนี้กูเป็นคนที่ อันนี้กูจะเป็นคนที่ไม่ไม่เชื่ออะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะกูจะต้องพินิจพิจารณาด้วยตัวเองแม้ครูบาอาจารย์สั่งกูจะต้องถามกลับว่า ถ้าทำไม่ได้จะต้องทำยังไงถ้ามันมีเหตุแบบนี้ต้องทำยังไง กูจะเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องครูบาอาจารย์ไม่ใช่ต้องพิจารณาเองตามหลักธรรมด้วยเพราะครูบาอาจารย์อย่างอย่าลืมว่าครูบาอาจารย์บางทีท่านไม่ได้รู้เรื่องเราทั้งหมดบางทีเราเล่าตกเล่าเล่าหล่นมันมีเราลืมเรื่องนี้เราลืมเรื่องนั้นเราลืมแต่เราอยู่กับทุกสถานการณ์นั้นเราต้องเอาคำท่านมาพิจารณาบวกกับคำสอนพระพุทธเจ้ามาพิจารณา แล้วเราก็จะบอกท่านว่าไม่ได้เพราะอะไรท่านก็จะพิจารณาหาข้อแก้ให้เรา มึงจะพิจารณาอะไรจะดูอะไรใครอ่ะหัดดูด้วยว่ามันจริงหรือไม่จริงทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์แต่มึงไม่มีมึงต้องพิจารณาด้วยตัวเองไม่ใช่เชื่อ จำไว้หัดมีสมองกันบ้าง หัดฉลาด มึงสามารถรับข้อมูลทุกอย่างในโลกนี้ได้ แต่ มึงต้องคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ รูปในเน็ตเยอะมากมันก็เป็นรูปที่เขาลงตามสาธารณะ อ่ะมึงว่ารูปเหล่านี้เป็นรูปที่เขาไปแอบถ่ายมาเหรออ่ะตอบกูหน่อยมึงบอกว่ารูปในอินเทอร์เน็ตว่อนมากแล้วกูถามว่ารูปที่เขาถ่ายที่ไปเอามาลงให้มึงดูเนี่ยมันเป็นรูปที่เขาไปแอบถ่ายมาย่องไปแอบถ่ายมาเป็นภาพลับเป็นรูปลับเป็นรูปที่ไม่มีใครมีหรือมันไปเอาจากในสื่อที่เขาลงอยู่แล้วมาให้ดูอ่ะมึงตอบกูหน่อย แล้วถ้าเขาเอาสื่อที่มันมีอยู่แล้วมาให้ดู มึงว่ามันเป็นความลับอะไรอ่ะ มึงว่ามันเสียหายอะไรอ่ะเหมือนกูไลฟ์สดอย่างเงี้ยกูเดินไปตรงไหนมีคนวิ่งเข้ามาหากูคำถามคือแล้วยังไงอ่ะ ก็กูก็ลงไปสาธารณะกูไม่ได้ปิดบังอะไรนี่เออถ้ามันเป็นภาพกอสซิบเข้าไปในห้องเข้าไปในกุฏิแล้วไปถ่ายรูปลับออกมาได้ แก้ผ้าแก้ผ่อนคุยกันได้เออถ้าเป็นอย่างนั้นสิน่าเชื่อ ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกอย่างมึงไม่ต้องกังวลจะถูกจะผิดไม่ต้องกังวลเดี๋ยวความจริงจะเปิดออกมาเองไม่ต้องกังวล ถ้าผิดจริงมึงเตรียมตัวเลย ตำหนิติติงตามธรรมเลยแต่ถ้าไม่ผิดมึงก็วางใจเป็นกลางไปแค่นั้นเอง สุดท้ายแล้วมันมีผิดกับถูกมันมีคนตอแหลกับมีคนทำจริง มันมีคนถูกใส่ร้ายและมีคนตอแหลในการใส่ร้ายมีแน่นอนไม่ต้องกังวล กรณีนี้มีถูกมีผิดมีพูดไม่ตรงกันมีการใส่ร้ายป้ายสีมีแน่นอน เขาว่ามีคลิปเสียงเปิดสิ เปิด มีคลิปเสียงก็เปิดจะรออะไรล่ะมันจะได้ชัดเจน ใช่ไม่ใช่ทุกคนช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์เลยว่าเสียงนี้ใช่ไหมเลย ครับไลฟ์สดอยู่ครับ ครับไม่ต้องรีบครับพระอาจารย์ไม่เป็นไรครับไม่รีบครับอาจารย์ ใช่ครับใช่ครับ คลิปเสียงนะเป็นคลิปเสียงเก่าเมื่อสิบปีที่แล้วหรือเปล่า ถ้าคลิปเสียงสิบปีที่แล้วไม่ต้องมาพูดเสียเวลา เสียเวลามาก ด่าตอแหลไม่ได้แล้วทำไมจะด่าไม่ได้กูด่าได้ กูด่าได้หมดแหละแต่กูไม่สนใจใครจ้ะถ้ากูจะด่ากูกูด่าจ้ะ ไม่ซีเรียสจ้ะ ใครก็ห้ามกูไม่ได้ใครจะห้ามกูล่ะ เวลาอาจารย์มาวัดป่าทรัพย์ทวีนะ หลวงพ่อจะให้คนเตรียมน้ำปานะไว้ให้อาจารย์ นี่ จะเตรียมเป็นกระติกแบบนี้ให้เลยน้ำปานะ เรามาดูกันบ้างน้ำปานะในวันนี้มีอะไรบ้าง มีน้ำอะโวคาโดอะโวคาโดคาโดนี่ แล้วก็มีอันนี้น้ำอะไรนะ อันนี้น้ำอะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นมะตูมก็ได้มั้ง แต่มีอะโวคาโดสอง นี่แล้วทุกครั้งอ่ะ ปกติเวลามาหลวงพ่อจะเตรียมกระติกแบบนี้ทีมงานวัดก็จะเตรียมกระติกแบบนี้ไว้ให้ซึ่งเวลาเขากูก็จะหิ้วกระติกไปเลยแล้วทุกครั้งคือกูก็จะลืมเอากระติกกลับมาคืนเขา เอาไปประมาณห้าหกใบอ่ะทุกครั้งที่มาก็เลยซื้อกลับมาคืนเขาสิบใบ เดี๋ยวจะซื้อมาอีกเพราะว่าเดี๋ยวก็เอากลับไปอีกเออแล้วเดี๋ยวจะวันไหนนึกได้ก็จะเอากระติกกลับมาคืนด้วย สมทบไปรอบที่แล้วเดี๋ยวรอบนี้ซื้อมาสิบเดี๋ยวรอบหน้าก็ซื้ออีกสิบซื้อมาทีละสิบไปซื้อกันเกินไว้ เดี๋ยวขโมยของสงฆ์ แต่ไม่มีเจตนาขโมยนะ เพราะเนี่ยแบบนี้ทุกครั้งแต่อันนี้เหมือนจะเล็กกว่าที่เขาซื้อที่เขาที่วัดให้ไปนะเนี่ยต้องบอกไอ้หมีเนี่ยซื้อผิดไซส์เนี่ย เรียกหมีดิ กระติกมันเล็กไปนะเดี๋ยวรอบหน้าต้องซื้อใหญ่กว่านี้ เพราะของที่วัดใหญ่กว่านี้
อาจารย์ชิมให้หน่อย
นี่เดี๋ยวชิมให้ดู ที่นี่เขาชงอะโวคาโดอร่อยนะเวลาจนกลายเป็นที่อาจารย์บอกอยากกินปานักอะโวคาโดจนมีคนไปปั่นให้อาจารย์กินทุกอาทิตย์เลยทีนี้
เหมือนกันไหม
อร่อย เหมือนกันแต่ที่นี่เหมือนจะปั่นเนียน ข้นข้นที่นู่นจะข้นกว่า ขอบคุณมากจ้ะ โมทนาเดี๋ยวดูน้ำอีกน้ำหนึ่งก่อนว่าน้ำอะไร อันนี้น้ำอะไรเดี๋ยวดู น้ำอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> น้ำอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวค่ะ
เหมือนสมุนไพรป่ะลองดมดูสิอลูมิไลท์ อะไรไม่รู้อ๋อ
มาตูมค่ะ
อ๋อมะตูมเป็นน้ำมะตูมมะตูม มะตูมอ่อนๆ
น้องโรสเหมือนเดิม
นะ
น้องโรสคนเดิม
อ๋อน้องโรสคนเดิม ก็ปกติเขาใส่อะไรเขาใส่น้ำตาลหรือใส่น้ำผึ้งหรือไม่ได้ใส่เลย ไม่ได้ใส่เลยคือปั่นอะโวคาโดเปล่าๆเลยอ๋ออยู่บ้านอาจารย์ใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งหน่อยนึงก็ใส่ไซรัป
เรามีสองสูตรเรามีใส่น้ำผึ้งแล้วก็จะมีน้ำผึ้งมะนาว
อ๋อไอ้อะโวคาโดนี่เหรอ
มีแบบนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ารอบนี้เขาทำแบบไหน
จืดจืดอันนี้น่าจะจืดใช่
ถ้างั้นน่าจะสูตรเดียวกับหลวงพ่อ
อ่าใช่สูตรจืดเพราะจะเคยกินสูตรหวานมันจะออกหวานๆหน่อยนึงแต่อันนี้โอเคไม่ ไม่ขาไม่ไม่ไม่มีกลิ่นอ่ะอร่อย อันนี้ปั่นสดวันต่อวันใช่ไหม
เขาเพิ่งปั่นมาเช้า
โอ้เพิ่งปั่นมาเช้าดีเลย ปกติลูกศิษย์อาจารย์ก็จะปั่นมาให้แล้วก็จะเก็บแช่ตู้เย็นไว้แล้วอาจารย์กินวันละขวดวันละขวดวันละขวดหกวัน หกวันหกเจ็ดวันเขาจะปั่นมาให้ทีหนึ่ง
ตอนที่เราอัดคลิปไปให้น้องดูน้องดีใจ
อ๋อเหรอขอบคุณนะอร่อยมากอนุโมทนาด้วย มาทุกครั้งปั่นทุกครั้ง ขอบคุณมากๆเลย <laughs> จ้าสาธุ
อันนี้มันเล็กไปใช่ไหมครับอาจารย์ต้องเอาใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับ
ของวัดจะใหญ่กว่านี้ที่เขาที่เราเอาเอาของเขาไปอ่ะ ใหญ่กว่านี้ ฮะ
ผมเล็กไปจริงๆครับอาจารย์
ใช่มันเล็กกระจิ๋ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อมาใหม่อีกสิบใบ
ได้ครับได้ครับเอาใหญ่กว่านี้นะครับ
ใช่ น่ารักมากเลยเขาแช่ไว้ให้เลยอ่ะ เนี่ย มาทุกครั้งก็จะเตรียมน้ำปานะไว้ให้ หลวงพ่อก็จะถามหลวงพ่อจะเป็นห่วงทุกคนหลวงพ่อจะถามว่ากินข้าวกันหรือยังท่านก็จะเตรียมอาหารไปเลี้ยงคนอาจารย์เบียร์น้ำปานะอาจารย์เบียร์ด้วยนะอะไรเงี้ยท่านก็จะเป็นห่วงอาจารย์อะไรเงี้ยว่าได้น้ำปานะหรือยัง บางทีท่านอาจารย์มานะท่านเอาช็อกโกแลต โกโก้ไอช็อกโกแลตแบบ dark chocolate เลยอ่ะ ปึ้งขนาดเนี้ยให้อาจารย์เป็นแบบเป็นแพ็คเลยอ่ะ เอาเอาเอากลับไปกินให้อาจารย์เบียร์ไปกิน หลวงพ่อกันหา น่ารักใจดี มันจะมีลูกศิษย์อาจารย์ก่อนนะเนี่ยเป็นครูสอนพิเศษอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะเมื่อก่อนก็ทำน้ำข้าวยาคูมาให้แล้วตอนหลังมันเก็บไว้หลายวันอ่ะมันมันเริ่มแบบมันเริ่มไม่ดีอ่ะมันเริ่มมีกลิ่นมันเริ่มเสียเพราะว่ามันเป็นน้ำข้าวยาคูเป็นน้ำข้าวเนาะมันควรจะปั่นวันต่อวันหรือเต็มที่ก็สองวันอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็เกรงใจเขาเขาเขาวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย อาจารย์เลยบอกว่าไม่ไม่อาจารย์เลยบอกว่ายุกยกยกยกไปก่อนและอย่างหนึ่งมัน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 หนืดเกินอาจารย์ก็เลยไม่กล้ากินอย่างเงี้ย กองมันหนืดเกินมันควรจะต้องเป็นน้ำน้ำหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยตอนหลังมาก็เลยว่าขอยกเลิกก่อนเขาก็โอ้โหดูแลอาจารย์ดีมากคนนั้นอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ คอยจะเอาอะไรแบบเนี้ยมาให้ตลอด หลวงพ่อเป็นเหมือนพระหลวงปู่หลวงตาใจดีใจดีอะนะ คุณพุทธเล่าว่ามีเส้นเงินไปโอนให้ผู้หญิงแล้วมีการตั้งบริษัทหรือซื้อรถหรู ถ้ามันไปอย่างนั้นจริงๆนะมึงไปให้ถึง เอาจริงๆนะใครจะขุดใครจะอะไรนะกูดีใจ กูชอบที่มีการขุดคุยประวัติแบบนี้กูชอบมากแม้จะขุดคุยประวัติวัดนาป่าพงกูก็ยินดีให้ขุดคุย ขุดคุยเลยแล้วกูจะสนับสนุนส่งเสริมด้วยกูไม่ปกป้อง ถ้าผิดจริงชั่วจริงต้องกระชากออกมาอย่าเก็บไว้ ถ้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ชั่วเลวอย่างที่สังคมกำลังโจษจันกันสมควรแก่การกระชากหน้ากากของการปิดบังซ่อนเร้นความเลวความชั่วนั้นออกมากูยินดี เพราะกูบอกแล้วว่ากูไม่ยึดที่ตัวบุคคลแล้วกูจะช่วยด้วยซ้ำในการกระชากออกมา แต่ถ้าไม่ผิดจริงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วยมันมีอยู่แค่สองกรณีแล้วขุดเลยขุดที่สุดรีบขุดเยอะๆไปดูที่เพจนั้นกูไม่ดูละใจเพจขยะแบบนั้นอะไรสาระ กูดูนักข่าวดีกว่ากูดูตำรวจดีกว่าไอ้เพจนั้นมันเพจขยะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยไม่รู้หาอะไรเลยเพจนั้นนะกูจะบอกให้ดีแต่ปั่น ไม่รู้ข้อมูลหาอะไรเลยเพอเจอร์ไร้สาระอันนั้นอ่ะ มึงอย่าไปดูมันเลยไร้เลอะเทอะถ้ามึงจะดูไปดูข่าว ไปดูคุณพุทธะอันนั้นอ่ะข้อมูลจริงอีเนี่ยมันไม่มีข้อมูลอะไรเลยกูจะบอกให้มันไปเอารูปมาตัดจับแพะชนแกะปั่นกระแสพูดไปเรื่อย มันมันเคยตีลูกศิษย์กูอีเพจที่มึงว่านะ มันเคยตีลูกศิษย์กูมันบอกว่าไปนอกใจเมียตัวเองแล้วมันบอกไปเอารูปเมียมันมาใครก็ไม่รู้ลูกศิษย์กูบอกว่าอาจารย์ไม่รู้มันไปเอารูปใครมาผมไม่รู้จักด้วยซ้ำเนี่ยมันปั่นมั่ว มันปั่นไปเรื่อยมึงอย่าไปฟังมันในเพจขยะไร้ค่าไร้ราคาแบบนั้นไปให้ค่าให้ความสำคัญมัน ใช่จ้าสื่อขยะจ้า โคตรขยะเลยจ้าไม่มีหาอะไรจริงเลยแต่กูจะบอกให้ปั่นมาตั้งแต่สมัยกูแล้วสุดท้ายก็ทำอะไรกูไม่ได้สุดท้ายมาปั่นมาปั่นอันนี้ต่อ ตลก จับแพ้ชนแกะแล้วรูปที่มันเอาลงมาก็เป็นรูปที่เขาลงกัน ไม่ได้มีอะไรแล้วมาใส่เพลง เบียร์เขาเรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารก็ใช่ไง สงครามข้อมูลข่าวสารไงก็มีแต่คนโง่เท่านั้นที่เชื่อ มึงจำไว้ไม่โง่เขาไม่เชื่อเราจ้ะก็เหมือนแบบประเทศกัมพูชาเขาทำอ่ะมึงเห็นหรือเปล่าปั่นข่าวไปเรื่อยแล้วพวกมึงมองว่ามันโง่อ่ะ พวกมึงมองว่าประเทศเขาโง่ใช่ไหมใช่เหมือนกัน กูก็มองว่าเพจนั้นมันโง่ แล้วคนที่เชื่อเพจนั้นก็คือโง่ไม่ต่างจากเชื่อครับไม่ไม่ต่างจากคนในประเทศเดียวกันเชื่อข้อมูล แบบเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นถ้ามึงเชื่อมันก็แปลว่ามึงก็เป็นกัมพูชา พอกันจ้ะ ถ้ามึงอยากจะฟังไปฟังจากข่าวนักข่าวนะก็จะพูดว่ามันค่อนข้างมีมูลจริงมึงไปฟังเขาได้แล้วพิจารณาเองว่ามึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไอ้พวกอะไรอ่ะพวกพยูนพวกอะไรยังน่าเชื่อไอ้ไม่ใช่พวกพยูนพวกอะไรนะ ซ้ออะไรนะอีซ้อขยี้ข่าวอะไรท่านเปาอะไรอันนั้นนะยังจะดูน่าเชื่อถือกว่าอีก ไอ้พวกนั้นนะกูดูกูอ่ะถ้ากูเชื่อกูเชื่อถือกูพอจะฟังได้กูฟังอันนั้นจะดีกว่า โอ้แต่ไปฟังอีเพจ แมวน้ำหาอะไรนี่กูไปเห็นจะรู้สึกว่าจริงหาเลยเลอะเทอะ โคตรขยะ ไปเอาข้อมูลคนนี้มาไปเอาข้อมูลคนนั้นมาไม่มีข้อมูลจริงสักอย่าง เออถ้าเพจเอออย่างเงี้ยเขาพูดออกมากูยังเชื่อเอาตำรวจออกมาพูดบิ๊กเกียนออกมาพูดบิ๊กเต่าออกมาพูดอะไรอ่ะเพจดังๆออกมาพูด นักข่าวออกมาพูดอ่ะกูจะพอพิจารณาตามได้แต่อีสัตว์น้ำนี่พูดนะกูไม่เชื่อเลย ตอนข้อมูลกูไม่เห็นมีข้อมูลจริงสักอย่างกูถึงเรียกกูถึงด่ามันว่าเพจขยะไงเพราะตอนมันปั่นเรื่องกูก็ปั่นเรื่องมั่วไม่ได้ปั่นเรื่องจริงสักอย่าง ก็กูจะไม่รู้ได้ไงว่ามันตอแหลหรือไม่ตอแหล อีเพจสัตว์น้ำเนี่ย กูไม่อยากให้เรียกชื่อมันขยะ ใครบอกมีคุณภาพนี่กูขำเลยอะ โคตรขำ ป่วย นี่แหละพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกอะไรนะ พวก อ่าเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าทาสย่อมเข้ากันได้ดีความเป็นทาสเห็นด่ากูจังเลย ด่ากูจัง เนี่ยไอ้พวกคนตื่นทำไอ้พวกชอบด่า ตื่นทำกันอีกกระตื่นกระโถนอะไรนี่แหละทาสย่อมเข้ากันได้ดีด้วยความเป็นทาส แล้วมึงไปคบกับไอ้คนพาลอย่างนั้นเลยนะคนที่ด่าคนอื่นแฉคนอื่นทำลายคนอื่น คนแบบนี้นี่นะที่มึงไปเข้าข้าง แล้วมึงบอกว่าเป็นเพจคุณภาพตลก อาจารย์ขอตัวก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะไปเจอหลวงพ่อเดี๋ยวลงมาเจอพร้อมกันจ้ะ
ปิดเวลาต่อครับ
ถ้าใครจะไลฟ์ก็ไลฟ์เลย
แหลม